สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Left four Dead สอง นะครับ ผมมาทำ achievement นะ ผ่านหนึ่งแคมเปญโดยใช้แค่อาวุธระยะประชิดนะครับ ผมห้ามใช้อาวุธอื่นเลย ก็ได้เลย จัดให้ครับแคมเปญนี้กับ achievement นี้ครับ ผมต้องผ่านให้ได้ครับภายในหนึ่งเกม แต่ผมไม่อยากนำเท่าไหร่เลยวะ โอ้โหเห็นปะไม่อยากนำเท่าไหร่เลยวะ มองอะไรไม่เห็นเลย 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 สักกระติดเดียว มา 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 เอ้ย Hunter โดดไม่ถึงอะดิ โอ๊ย โดดถึงแล้ว โอเค โดดถึงแล้วแต่มันตายก่อนนะโถเอ้ย อีก achievement หนึ่งที่มัน challenge มากๆนะครับ ก็คือ Charger เนี่ยแหละ เราต้องฆ่า Charger ด้วยอาวุธระยะประชิดขนาดพุ่งชนนะครับ ซึ่งยากมากนะครับ บอกเลย ยากมาก ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ มีโอกาสสำเร็จอยู่แม้จะต่ำก็ตาม แต่ก็คิดว่ามีอยู่ นั่นแหละ เฮ้ย Witch ไม่อยากยุ่งกับ Witch เฮ้ย นิกอย่านิก นิกอย่าโอ้โหไปยุ่งกับ Witch ทำไม โอ้โห ไปยุ่งกับ Witch ทำไม ใครสั่งใครสอน และด่านนี้ Witch เยอะด้วย ยิ่งขากลับยิ่งเยอะเลย โอ้โหสองตัว Jesus ฝากด้วยนิก ใครอยากจะยุ่งกับมันก็ยุ่งเลย เอาเลย วิ่งไปหามันเลย เจอเลยตามใจชอบ แย่ Witch เลย อยากเห็นว่า bot มันจะไปแย่ Witch ไหมอุ้ยสามตัวเลยเหรอ Witch โอ้ยสามตัวเลยเหรอ เกินไปเปล่าแต่เราอยากแย่ Witch ว่ะ ขอสักหน่อยเถอะ ขอสักหน่อยเถอะ <laughs> โอ้ยโดน Hunter เล่น ไม่น่าห้าวเลยวะยิงมันดิเฮ้ย bot ยืนนิ่งทำไม เฮ้ย bot ยืนนิ่งเฉยโอเคผมตายเพราะ bot ไม่ยอมยิง ไอ้ไอ้ดำอ่ะไอ้โค้ดอ่ะไม่ยอมยิง ตายเพราะไอ้โค้ดไม่ยอมยิงครับ โอเค เวรกรรมแล้วแย่ Witch เล่นไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ว่าเพื่อนควรช่วยยิงด้วยครับ bot ไงเอาอะไรมาก เมื่อกี้มันยืนดูผมโดน Hunter ฆ่า เล่นกับ bot ก็น่าจะลำบากนิดนึงนะ bot มันโง่ซะด้วยสิเกมนี้ bot ไม่ค่อยฉลาดซะด้วย Hunter เอ้ยไม่ใช่ เนี่ยมายืนทำอะไรอ่ะนิก ยืนทำอะไรอ่ะนิก ยิง เออจัดการมานิก เออ เออ Witch อีกแล้วที่เดิมด้วย ดูเดี๋ยวจะมีใคร bot ตัวไหนสนใจไปแย่ Witch ไหมเอ้ยนั่นไง นิกมึงคนเดิมอีกแล้วไปแย่ Witch นิกคนเดิมไปแย่ Witch นิกตัวเดิมเลยแย่ Witch เอาว่ะ แต่ทำไมมันโดน Witch ตบแล้วไม่ตายวะ เหลือเชื่อ โอ้โหทั้ง Hunter ทั้งจ็อก จ็อกกิ้งโอ้โหทั้งจ็อกกี้ มาทุกตัวโอ้โหโดน Charger อีกโคตรกู ไปไปไป อืมอืมอืมโอ้ยโอ้ยเยอะ เยอะ เยอะจังโอเคผมได้เรื่อยแล้วมาดีได้เรื่อยแล้วจำได้ว่าด่านนี้มีซามูไรนี่ แต่ผมจะใช้เลื่อยไปก่อน ถ้าเลื่อยหมดค่อยเปลี่ยน แต่น่าจะหมดเร็วๆนี้แหละทรงดูทรงแล้วไปไปไปแล้วทำไมไอ้นั่นอยู่ตรงนู้นนะ เฮ้ย วาร์ปเฉยอะไรวะน่ะเลื่อยผมใกล้หมดแล้วผมทิ้งเลื่อยดีกว่าเอากระทะมาตามมาเร็วพวกบอทที่ไม่แสนฉลาด ปุ๊บเลย โอ้ยแม่งเอ้ยวิทโอ้ยบานเบอร์เลยโอ้โหแล้วเข้าไม่ได้ด้วยวิทอยู่ตรงนี้ไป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 เสียง Hunter เนี่ยไม่อยากไปยุ่งกับวิทเลยว่ะ เฮ้ย Smoker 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 มาดูดิว่าบอทจะสนใจวิทไหมผมอยากรู้มากว่าบอทจะอยากเล่นกับวิทไหมโอ้ยยิงแล้วยิงโดนแล้ว ยิงโดนแล้ว ยิงอีกดิ ยิงดิ ดูที่ใครเป็นผู้โชคดีวิทมันเดินเข้ามาใกล้แล้ว มาเลย เร็ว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  เร็วเอองั้นทำไมต้องเป็นนิกทุกทีเลยวะที่โดน
Hello.
อุ้ยตัวที่สอง ใครเป็นผู้โชคดี ใครเป็นผู้โชคดี ใครเป็นผู้โชคดีเออนั่นแหละสวย ตามมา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 จะไปไหน จะไปไหน หนีจะหนีกระทะไปไหน Charger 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 ยาเพื่อนยา ไป
Hi.
โอ๊ย กิ้งแม่งมาดักตรงมุมหัวมุมตึกพอดี โอ้โหวิทอีกแล้วเยอะชะมัดไปเถอะไม่ต้องยุ่งกับมันดีกว่าไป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 ปล่อยมันดีกว่าไปเลือดเราไม่ค่อยจะอำนวยเอเข้าไปยุ่งใกล้ๆกับวิทวะ อยากเข้าใกล้วิทเด็ดขาด โอ้โหอีกแล้ววิทเยอะยิบหาย อืมต้องมีลูกซองครับถ้าจะเจอวิทอะ ลูกซองระยะประชิด คือทางเลือกที่ดีที่สุด อุ้ยโอ้โหสองตัวติดสามตัวติด เกินไปเปล่า สามตัวติดเกินไปเปล่า ตายนะเพื่อน ตายตายตายสามตัวติดเลยนะ ไหวเหรอ เรามีชุบอยู่เพื่อนไม่ต้องห่วง ยิงเลยเพื่อน ไปดีกว่าปะยกเว้นว่าวิทย์มันหนักมันดักหน้าประตูนะมันดักหน้าประตูเราซวยนะไปกันเถอะไปกันเถอะไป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 ไม่อยากตายเร็วก็อย่าไปยุ่งกับวิทย์ครับ นี่แน่ โอ้โหมึงดักยันด้านบนเลยเหรอ เกินไปเปล่าพี่ชาย เฮ้ย hunter มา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 ไปโดนระเบิดไปซะ แล้วทำไมเอลไปอยู่ข้างล่างอ่ะ เฮ้ยโอ้โหวิทย์ ถ้าเราไม่ฆ่าวิทย์เราซวยเนี่ยต้องให้โค้ชเป็นคนฆ่าไว้โค้ชมีลูกซอง วิทย์มันเดินเข้ามาใกล้เฉย แม่ง ต้องให้โค้ชเป็นคนยิงว่ะ เฮ้ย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 นิกกูโดนอีกแล้วนิก นิกกูโดนอีกแล้ว ปล่อยมันอยู่ตรงนู้นไปอย่าไปยุ่งกับมันเลยโอ้ยเอสกูโดนอีกแล้วทำไมไม่ขึ้นมาเราไอ้บอทโง่ทำไมเอสมันบั๊กตลอดเลยวะ มามา นั่นไงข้างหน้าเราอีกหนึ่ง ดักอย่างนี้เลยเหรอ กูดักอย่างนี้กันเลยเหรอ ไม่ยุ่งกับวีครับคือทางเลือกเว้ย โอ้ยแม่งเกือบ อู้วิทเยอะจังนะ ปกติวิทก็เยอะอยู่แล้วนะ เจอแบบนี้เข้ามาเยอะเข้าไปใหญ่มาทำอะไรตรงนี้เข้ามาเร็วเข้ามา
A few minutes later.
มาขากลับดูดิจะเจอเท่าไหร่ แต่ทำไมซอมบี้เยอะจังวะอ้าวมีคนมานั่งเล่นไอ้บอทโง่ตัวนี้แล้วแท้โอเคดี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  เสียงอะไรวะ โอ๊ยนานไงกูว่าแล้วเสียงอะไรวะ ไปดีว่า เออเห็นบ้านมันต้องใช้ลูกซองเว้ยลูกซองกล ระยะใกล้ วินมันถึงจะตายโอ้ยโดนเพื่อนยิงอีกแล้วอ้าวมีคนเข้ามาเว้ยผู้หญิงซะด้วยไปลุยตอนนี้ไม่มีบอทแล้ว
ฮัลโหลหลงชะแม่งฮัลโหล
มีคนเปิดไมค์พูดกับผมวะ
มึงเจอกูอีกแล้ว
อะไรวะมันเปิดไมค์วะ
มึงถุยน้ำลายเลยกู
<laughs>
อย่าไปยุ่งกับมัน เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอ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  ขอขอขอ
อะไรของมันวะน่ะ มันสะใจมากเลยใช่ไหมได้ฆ่าวิทย์เนี่ย
ขอขออย่าอย่ายิงมันนะ เดี๋ยวนะ
เอาไปไปไปเขาอยากฆ่าวิทย์เนี่ยเห็นว่าเราต้องมีลูกซองกลไว้ระยะประชิด มันถึงจะตาย โอเค เห็นปะในเกมอาจจะไม่ได้ไอในในคลิปอาจจะไม่ได้ยินเสียงก็ได้นะตอนที่เขาพูดอะ เพราะว่าผมเบาเสียงเกมเบาไว้มากๆเลยอะ อาวิทย์มาเฉย มีอีกตัวเพื่อนมีอีกตัวเพื่อน มีอีกตัวเพื่อนมีอีกตัวเพื่อน โอ๊ย มาแล้วอีกตัวหนึ่งมาแล้วอีกตัวหนึ่งมาแล้วอีกตัวหนึ่ง มาแล้วอีกตัวหนึ่งอะน่ะไม่มีใครเข้าไปใกล้หรือว่ายิงมาเลยเนี่ยมาให้หมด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  แย่แล้วผมต้องใช้อาวุธระยะประชิดครับ ผมต้องไม่หลุดยิงไปสักนัด ห้ามหลุดเลย แล้วกูปาไม่โดนใครเลยไม่โดนตัวไหนเลยแทงเหรอ เก่งแทงเหรอ
จริงๆด้วย
แทงจริงด้วยฟาดแม่งเลย สุดจัดเอากระทะฟาดแทง โมเกอร์ อืมอุตส่าห์รอฟาด ฟาดซ้ำวันนี้จะมีสักตัวไหมฟาดเลยอ้าวอ้าวฟาดเลยเรือเนี่ยจะมากี่โมง achievement ผมจะผ่านไหมเนี่ยแทงอีกแล้ว อะไรของมันวะน่ะ แหกปากทำไมวะนะ <laughs> อยู่ไหนอะ เอาแทงบั๊กก็ไม่ได้บั๊ก เฮ้ยแย่แล้วผมตกลงมา แย่จริง แย่แล้วแย่แล้วหนีขึ้นข้างบนดีกว่า เรือมายังเนี่ยเอ้ยมาอีกแล้วแทง โอ้ยเกือบ แต่เรือมาพอดี เรือมาพอดีไหม ยังไม่มา เรือเพิ่งมาแต่แทงมันมาเหมือนกัน นั่นแย่ <laughs> ตาย เรียบร้อยมีคนตาย มีคนตายมีคนมีคนโดน Charger ฆ่าตาย ไปดิรออะไรอะ <laughs> เร็ว <laughs> เกือบ เย่ผ่านด้วยเว้ย achievement มีคนตายหนึ่งคน <laughs> น่าสงสาร โอเคก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากแล้วไปโชคดีเจอกันคลิปหน้า